พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Exclusive Car Rental วันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Toyota Camry HEV Smart นะครับรุ่นเริ่มต้นราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าห้า ล้านบาท โดย Camry ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินไฮบริดนะครับกำลังแรงม้าเนี่ยให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับ วันนี้เราจะพาดูรอบคันนะครับ แล้วก็พาดูด้านในว่ามีอะไรแตกต่างแล้วก็มีลูกเล่นแบบไหนบ้างไปดูกันได้เลยครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปแบบใหม่อย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวนะครับ เหมือนวิ่งเป็น สอง เส้นเป็นคล้ายๆตัว V นะครับ มาพร้อมกับไฟแบบ แอล อี ดี Projector Lens นะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว พร้อมกับไฟหน่วงเวลาเราปิดไฟเนาะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นลายแบบพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเนาะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้อยู่แล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็มาดูด้านข้างกันต่อได้เลยครับ ล้อนะครับเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ เอช อี วี นะครับ มาให้ แล้วก็กระจกเป็นพับเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว ส่วนประตูประตูนะครับก็จะมาพร้อมกับระบบ keyless ก็คือสอดมือเข้าไปเนี่ยกุญแจอยู่ใกล้ๆเราสอดมือเข้าไปเนี่ยประตูเขาก็จะปลดล็อกนะครับ หรือจะกดสัมผัสตรงนี้ก็คือปิดอีกทีคือล็อกรถนะครับ เวลาเราลงจากรถมีรีโมทอยู่ใกล้ๆก็ใช้งานได้เลย สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัว keyless เนี่ยก็คือฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับเนาะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ มาดูด้านหลังต่อด้านหลังไฟก็เป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวธรรมดาไม่ใช่ sequential มีโลโก้ Toyota แล้วก็ Camry นะครับ ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกล้องมองอ่ากล้องมองหลังมาให้นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ แต่ว่ารุ่น เอช อี วี Smart เนี่ยรุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะยังไม่มีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะ มีแต่กล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้าด้านหลังเนาะ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายเป็นแบบ manual นะครับ เรากดเปิดเนี่ยเขาจะเป็นสปริงโช้คโยกขึ้นมาให้เนาะ แต่ยังไม่มีเป็นไฟฟ้า ไม่มี kick sensor ด้วยเนาะ เตะเปิดปิดไม่ได้ อันเนี้ยจะจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวท็อปนะครับ พื้นที่ด้านหลังเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูก็มีขนาดใหญ่กว้างขวางนะครับผมล้วงมือเข้าไปเนี่ยยังไม่สุดเลยนะฮะอึ๊บโอเค พื้นที่ข้างหลังที่เก็บของเขาให้มากว้างอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น ไม่มียางอะไหล่นะครับ เป็นตัว ชุดซ่อมยางนะครับ เป็นชุดสติมยางปกติ โอเค นี่ก็เป็นปิด manual นะครับ โอเค เรามาอยู่กันที่ฝั่งคนขับนะครับผมเริ่มจากแผงประตูก่อน แผงประตูตรงเนี้ยของเขาก็จะเป็น soft หมดเลย เป็นบุนุ่มนะครับ เป็นบุนุ่ม แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปรับกระจกมองข้าง แล้วก็ตัว ที่เปิดปิดกระจกนะครับ ทั้ง สี่ บานเป็น auto one touch หมดเลยนะครับ กดครั้งเดียวก็คือเป็น auto ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตัวขอบประตูเนี่ยจะเขียนว่า Camry นะครับ เป็นสีเงิน แต่นี่ติดตัวสติกเกอร์ไว้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่ วางแก้วน้ำหนึ่งแก้วตรงนี้สามารถวางได้ เดี๋ยวผมลองวางขวดให้ดูก่อน อ่ะแต่มันต้องวางเป็นแนวนี้นะครับ อาจจะได้น้ำเนี่ยแหละ ขวดใหญ่วางไม่ได้ อาจจะได้ หกร้อยมิลลิลิตรวางได้อยู่นะครับ เบาะที่นั่งนะครับของ Camry นะครับ ก็จะเป็นสีดำเป็นเบาะหนังผสมเบาะสังเคราะห์ ที่นั่งด้านหน้านะครับเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ พร้อมที่ดันหลัง ส่วนข้างคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางเนาะได้เบาะไฟฟ้ามาเลยนะครับสำหรับตัวเริ่มต้น โอเค เบื้องต้นมีเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกทีดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ เรามาอยู่กันที่ด้านในของตัวรถนะครับ ผมนั่งอยู่ที่ตำแหน่งของคนขับนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลย พวงมาลัยนะครับ เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์หุ้มมาอย่างนี้นะครับ บุนุ่ม แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับการควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ Camry เอช อี วี Smart เนี่ยให้ระบบควบคุมความเร็วมาดีมากก็คือเป็น Adaptive Cruise Control ก็คือควบคุมความเร็วแปรผันจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ก็คือตามรถคันหน้า แล้วก็รถคันหน้าหยุดเนี่ยตัวรถก็หยุดด้วยเช่นกัน ส่วนด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับมีเดียเครื่องเสียงต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดวิทยุ รับสายวางสาย รวมถึงการควบคุม shortcut จากตรงหน้าปัดมาตรวัดเลยนะครับผม พูดถึงหน้าปัดมาตรวัดแล้วก็มาที่หน้าปัดเลย หน้าปัดตัวมาตรวัดนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็พวก ที่จะแสดงก็จะเป็นพวกโหมดการขับขี่ของเราระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับ shortcut ต่างๆ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย เช่น การตั้งค่า Blind Spot ปิดระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็สามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับ ผ่านหน้าจอมาตรวัด แล้วก็ผ่านแผงควบคุมที่ควบคุมด้านซ้ายมือของพวงมาลัยได้เลยนะครับ มาตรงคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัสดุ นุ่มนะครับ เป็นบุนุ่มเหมือนกันนะครับ นุ่ม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนุ่ม ส่วนตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ จะเป็นแข็งตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะทำมาเป็นริ้วๆอย่างนี้ให้ดูมีมิติมากขึ้นเนาะ ช่องแอร์มีอยู่ สี่ ช่องนะครับสำหรับด้านหน้า โอเค อ่ามาที่หน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางเป็นสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ รองรับระบบ Auto Android Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วนะครับ หรือว่าจะเสียบผ่านสายก็ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าไร้สายก็จะสะดวกคือเราเชื่อมผ่านบลูทูธเนี่ย แล้วเขาก็จะสามารถเชื่อม Apple CarPlay Auto Android แบบไร้สายขึ้นมาได้เลย อันนี้เราก็เชื่อมอยู่นะครับ การทำงานของตัวหน้าจอเนี่ย ก็ ความรู้สึกในการสัมผัสก็ลื่นนะครับ ลื่นลื่นดีเลย แล้วก็ตอบสนองไวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถอะไรเงี้ย ฟังก์ชันเขาอาจจะลูกเล่นมีไม่เยอะมาก แต่ว่าก็พอใช้งานได้ แล้วก็ใช้งานง่ายสำหรับคนที่ ได้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ผู้สูงอายุหรือว่า เด็กเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เข้าใจง่ายในการใช้งานอยู่แล้วตามสไตล์ Toyota นะครับผมมาต่อกันที่ตัว แผงควบคุมแอร์นะครับ แผงควบคุมแอร์ตรงนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ โชว์ ตัวอุณหภูมิของ คนขับกับผู้โดยสารฝั่งคนข้างคนขับเนาะแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็พัดลมแอร์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวปุ่ม manual นะครับ เป็นปรับ manual เช่น เราจะเพิ่มลดตัวอุณหภูมิแอร์ก็ต้องเป็นปรับ manual ผ่านปุ่มตรงนี้เอานะครับ ความแรงพัดลมอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนแอร์ของ Camry เนี่ยตัว HEV ตัวเริ่มต้นนี้นะครับ ตัว HEV Smart ตัวเริ่มต้นนี้ก็จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับ สามารถ sync กันได้ด้วย แต่ว่าโซนด้านหลังเนี่ยจะเป็นใช้งานร่วมกันก็คือแยกอิสระแค่ สอง โซนนะครับ จะยังไม่ถึง สาม โซนเนาะโอเค มี wireless charge มาให้นะครับ สามารถวางมือถือชาร์จได้เลยนะครับ ตรงด้านล่างนี้ คันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ปกติของ Toyota อยู่แล้วเป็นคันเกียร์แบบนี้นะครับ เป็นคันเกียร์เป็นแท่งขึ้นมาแต่ว่าไม่สูงมากเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะครับผม ที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีให้อีก สอง แก้วนะครับ แต่ว่าอาจจะวางแก้วน้ำแก้วใหญ่ไม่ได้ แต่ว่าวางแก้วน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนี่ก็คือได้อยู่นะครับ แล้วก็มีที่วางของเล็กน้อยตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโหมดเกี่ยวกับการควบคุม อ่าเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ของ Camry HEV Smart เนี่ยจะมี สี่ โหมดก็คือ Eco Normal Sport แล้วก็ อี วี Mode นะครับผม Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะครับ ข้างล่างเกียร์ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของที่เก็บของของเขาก็ มีพื้นที่กว้างขวางอยู่นะครับ สามารถเก็บขวดน้ำหรือเก็บของกระจุกกระจิกได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว power outlet มาให้ด้วย หนึ่ง ช่องตรงนี้ อันนี้เราก็เสียบเป็นกล้องหน้ารถไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุเป็นนุ่มนะครับ เป็นหนังโอเค แล้วก็ด้านบนมาที่ด้านบนกันต่อเนาะกระจกเป็นตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ กระจกแต่งหน้านะครับ ตรงนี้ก็มีกระจกให้สองฝั่ง นะครับ แล้วก็มีไฟส่องแต่งสำหรับแต่งหน้ามาให้ด้วยเนาะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็เป็นแผงควบคุมไฟ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ว่าไม่เป็น dim light เนาะ เป็น แอล อี ดี ธรรมดากดได้เลยนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับด้านหน้านะครับของฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านข้างคนขับเนาะ โอเค เข้ามานั่งกันที่ด้านหลังแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเบาะตำแหน่งที่เห็นเนี่ยคือปรับตามจริงก็คือด้านหน้าเนี่ยมีคนขับแล้วก็มีคนนั่งด้านข้างคนขับจริงๆนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ legroom เนี่ยเหลือเยอะนะครับ แล้วก็ headroom เนี่ยก็เหลือเยอะเหมือนกัน คือเบาะเขาเหมือนจะเป็นอ่าแอ่งลงไปนิดนึงให้เรานั่ง ก้นเราเนี่ยจะต่ำนิดนึงแล้วก็ยกขาสูงมานิดนึงทำให้การนั่งเนี่ยมันก็เลยเหมือนจะเอนลงไปสบายนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตรงนี้นะครับของเขาเนี่ยปรับไม่ได้นะครับ ก็คือปรับเอนไม่ได้ก็คือจะ fix มาอย่างนี้เลยนะครับ ตัว ตัวเบาะก็จะประมาณนี้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็นั่งสบายนะครับ เดินทางไกลๆนั่งสบายตัวกระจกก็กว้างขวางเวลามองวิวออกไปเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดไม่ไม่ทึบนะครับ ก็ตามสไตล์ Camry อยู่แล้วเขาเน้นผู้โดยสารข้างหลังด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้บริหารนะครับผมตรงด้านข้างเนี่ยก็จะมีที่วาง แก้วน้ำกับขวดน้ำขวด หกร้อย ก็วางได้เหมือนกันเอียงเหมือนกันนะครับ วางไปแล้วก็ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวกระจกก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นออโต้ทั้ง สี่ บานอยู่แล้วนะครับ One Touch ก็คือขึ้นลง One Touch คลิกเดียวก็ขึ้นเลย ตัวกระจกก็ด้านข้างเนี่ยนะครับจะมีม่านด้วยม่านแต่เป็น manual นะม่านเราดึงขึ้นมาเองเวลาแดดส่องเนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วก็ ใส่ได้เลย ประมาณนี้ก็จะมีม่านบังแดด ข้างหลังก็จะมีม่านด้วยเดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะครับ เวลา ม่านเนี่ยจะติดตลอด หรือเราจะสามารถปิดตรงโซนแผงควบคุมด้านขวาของพวงมาลัยก็ได้นะครับ หรือเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวม่านด้านหลังเขาจะลงให้เองนะครับสำหรับเมืองไทยนะครับเหมาะเพราะว่าร้อนมากแต่เอาม่านลงก่อนเอาลงก็แค่นี้นะครับหนึ่ง step เอาลงเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีที่เก็บเอกสารมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับลืมดูเมื่อกี้เพิ่งเห็นนะครับสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันเป็นตัวกำมะหยี่ด้วยนะครับแนมๆมานิดนึง กำมะหยี่ให้ดูหรูหราขึ้น แต่ไม่รู้ดูหรูหราขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็หรูหราขึ้นครับนั่งสบายตัวเบาะนั่งสบาย แล้วก็เบาะผมลืมบอกไปว่าเบาะของ Camry เอช อี วี Smart เนี่ยจะยังไม่มีแบบปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะครับ รวมถึง Memory Seat ก็ยังไม่มีให้นะครับ แผงควบคุมแอร์ด้านหลังอย่างที่บอกนะครับ ใช้อุณหภูมิร่วมกับข้างหน้าเพราะเขามีแค่แยกอิสระสองโซน แต่ว่าตรงเนี้ย ก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตัว ยู เอส บี Type C มาให้เนาะชาร์จได้สองรูนะครับปิดได้ด้วยนะเก็บเพื่อความเรียบร้อยแอร์ก็ใช้งานแบ่งกันสองช่องนะร้อนนิดนึงก็ถ้าร้อนก็ให้ผู้โดยสารด้านหน้าเขาปรับความแรงของพัดลมแอร์ให้อีกทีด้วยกันเนาะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ตัวเบาะสามารถปรับได้อยู่แล้วพนักพิงศีรษะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้อยู่แล้วนะครับ ตัวเบาะกลางก็จะมีที่พักแขนมาให้ที่พักแขนเขาจะเป็นแบบ ไม่ใช่กระดูกงูเนาะไม่ไม่ล็อกนะครับแต่ก็ พอดีครับเพราะว่าเขาทำโค้งมาแล้วตรงเนี้ยหนา หนานิดนึงก็เลยวางแขนได้พอดีแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วตรงนี้นะครับผมเปิดปิดได้แล้วด้านในเนี่ยลืมบอกให้กล้องเข้ามาดูนิดนึงนะฮะด้านในตรงเนี้ยเวลาเรา เอาของใส่ท้ายรถเนี่ยก็สามารถเปิดหยิบได้นะแบบจะหยิบของหยิบสัมภาระอะไรด้านหลังเนี่ยก็เปิดหยิบจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้ตรงนี้จะไม่มีที่ดึงนะต้องเอามือสอดเข้าไปนิดนึงเวลาจะดึงที่พักแขนลงมา โอเคอันนี้ก็คือตำแหน่งนั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับแบบปรับจริงแล้วนะครับมีคนนั่งด้านหน้าจริงเดี๋ยวผมลองนั่งตรงกลางก่อนหน้าตรงกลางเนี่ยก็นั่งได้อยู่นะครับมันจะติดซุ้มล้อไอ้ซุ้มนิดนึงซุ้มตรงนี้ตรงกลางตัวรถนิดนึงแต่ว่าโอเคเราก็พอได้อยู่เอาขาแบ่งสองฝั่งนี้หรือจะวางแบบนี้ วางตรงนี้ไม่สบายนะครับ อาจจะต้องคนตัวเล็กหน่อย เพราะผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่ะแต่ว่านั่งตรงนี้ก็สบายอยู่ ตรงนี้นะครับเบาะ ถ้านั่งเอาขาแบ่งสองข้างก็สบาย สามารถนั่งเดินทางไกลๆได้เนาะแล้วก็แผงไฟตรงนี้ก็มีนะครับ เป็น แอล อี ดี แต่ไม่ใช่ dim light เหมือนกัน เป็นกดเอานะครับ ไม่ใช่สัมผัส เป็นกดควบคุมเอา โอเค ตรงนี้มีที่แขวนให้ด้วยสองฝั่ง มีที่จับประมาณนี้ แล้วก็คันนี้นะครับของ เอช อี วี Smart เนี่ยถุงลมนิรภัยรู้สึกเขาจะให้มาทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เรื่องความปลอดภัยของ Camry เขาก็ให้มาครบอยู่แล้ว หลังจากที่พาทุกคนดูรอบคันทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ขอสรุปเลยนะครับว่า Toyota Camry เอช อี วี Smart รุ่นเริ่มต้นนะครับ ค่าตัว หนึ่งจุดสี่ห้าห้า ล้านบาท คุ้มค่าหรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าความคุ้มค่าของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าท่านสามารถตัดสินได้นะครับ ด้วยตัวท่านเองว่าดูแล้วชอบไหม การใช้งานเหมาะกับตัวเองไหมนะครับ ซึ่งของผมนะครับความรู้สึกส่วนตัว จากด้านนอกก่อนนะครับ ดีไซน์ก็ดูโฉบเฉี่ยวดุดันสวยงามนะครับ แล้วก็ สำหรับผมเนี่ยก็ดีไซน์ถือว่าชอบนะครับ ก็ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้น ดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้น ไม่ดูเชยเกินไปสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ให้มาครบครัน ถึงแม้ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีตัว กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ แต่มีกล้องมองหลังมาให้ เซ็นเซอร์รอบคันมาให้ ส่วนระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็มีทั้งเตือนรถ ออกนอกเลน รักษารถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ Blind Spot เตือนมุมอับสายตาก็มีมาให้ รวมทั้งยังมีระบบ เตือนเวลาเราเปิดประตูแล้วมีรถขับมาเนี่ยก็จะเตือนเวลาเราออกจากรถด้วยนะครับ ระบบอื่นๆที่มีมาให้ก็ถือว่าให้มาครบครัน ยกเว้นแค่เรื่องเดียวที่ติดก็คือกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับผมนะครับผม ด้านหลังความรู้สึกนั่งสบายอยู่แล้ว เหมาะกับครอบครัวเหมาะกับผู้บริหารในการนั่ง เราปรับเบาะด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบคนนั่งจริง ก็ยังเหลือพื้นที่ legroom headroom เหลืออยู่ ตรงนี้ถือว่า Camry ทำมาดีมาก แล้วก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของเขาเลยนะครับ ถ้าดูแล้วสนใจหรือชอบ Camry โฉมนี้ตัวนี้รุ่นเริ่มต้นนะครับผมท่านก็อยากจะซื้อหรือว่ายังตัดสินใจซื้อไม่ได้ก็มาลองเช่าทดลองขับกับเราก่อนก็ได้ครับ เรามีบริการพร้อมให้ท่านเช่าแล้วทั้งแบบขับเองพร้อมคนขับรายวันรายเดือนเช่าระยะยาวรายปีเราก็มีมาคุยเรื่องราคาเรื่อง เงื่อนไขต่างๆได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Exclusive Car Rental บริษัทรถเช่าที่พร้อมส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้คุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ